สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศ อันน่าประทับใจนะครับซึ่งเขากำลัง ทานอาหารนะครับซึ่งมี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเลี้ยงอาหารนะครับขนมจีนนะครับ โดย ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับได้ทำขนมจีนมาให้นะครับเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บอกว่ามี FC โทรมานะครับโทรมาสั่งขนมจีนให้มาเลี้ยงที่นี่ มีขนมจีนแล้วก็มี เดี๋ยวนะมีลูกชิ้นด้วยนะครับ อ๋อนี่นะฮะ มีขนมจีนมีลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินพา FC ชมกันนะฮะ พี่ซารีน่าสวัสดีครับโอ้นี่นะฮะ
นานะคะของนานะคะ
ขอบคุณครับโอ้น่ากินมากนะ น่ากินนะครับ มีลูกชิ้นด้วยนะครับมีลูกชิ้นด้วย
เอ็ดไห่ค่ะ
มีลูกชิ้นด้วยครับ
เนี่ยค่ะ
นี่ ดูพี่คนนี้ หัวหน้าช่างใหญ่
ครับผม
แซ่บบ่อ้าย
ครับ
อันนี้ของใครครับพี่
นะ
ของใคร
FC ผู้ใหญ่นิ่มเหรอ
FC ผู้ใหญ่นิ่มนะครับพี่อ๋อได้รับประทานแล้วนะครับมีกำลังวังชานะครับ
พี่อ๋อไปเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายครับเจ้าของสายยาพี่น้องป้องปายที่คนนี้
มาแล้วครับผมนี่บ่าว adisorn sakonnakhon
เรามารายงานตัวแล้วครับพี่น้องป้องปายนะครับ
สวัสดีครับพี่สายบุญครับผม
สวัสดีครับพี่แม่ ไก่ทอดทอดดีไหมผมยึดสองช่อง
ทอดที่ไหน
<laughs> กลับมาที่เดิมเรานะครับอยู่
ไม่ว่ามันจะดูดีจ้ะ
นี่ครับ ก็ การทำบุญก็โดยการให้ทานก็เป็นอะไรที่ได้อิ่มท้องนะครับ แล้วก็ สร้างความกลมกลืนสร้างความปรองดองในหมู่คณะนะครับเป็นอะไรที่ หาได้ยากนะครับในสังคมเมืองนะครับแต่ในสังคมชนบทเราเนี่ย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าความรักสามัคคีกลมเกลียวกันก็อยู่ที่การได้ทำงานร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยร่วมกันนะครับก็เป็นอะไรที่ คนอีสานบ้านเฮานี่ครับก็จะทำแบบนี้นะครับไม่ว่าหมู่บ้านไหนก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ดูน้ำจิ้ม
เขาอีเพชรราดไม่ขับมาเนาะ
เอาก่อนเลยครับ
จานที่สามแล้วนะครับ
ก่อนเลยครับ
จ้า จ้า
ดูหลายๆมุมนะครับพี่แหวงอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับพี่ นี่ดูจากภาพแล้วอร่อยนะครับ คุณย่าคุณยายนะได้ทานอาหารอร่อยนะครับ
แล้วก็ไก่จาก FC ลำปางเนาะ
วันนี้กินให้อร่อยนะครับกินให้อร่อยนะ
เดี๋ยวผมอ่านเด้อผมกำลังปล่อย
ป้าบัวยังไม่เห็นครับผมป้าบัวยังไม่เห็นเด้อ
ลูทีนแซตก็ดีกับลุง ยังมาร่วมด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่น้องกองไป อันนี้มันยังทอดกล้วยบอก
อย่าลืมนะครับใครสนใจผลิตภัณฑ์ลูทีนแซตนะ โทรไปเลยตอนนี้ครับฝากบอกด้วยว่าจากช่องadisorn sakonnakhon นะครับก็ฝากสนับสนุนลุงพลป้าแตนด้วย
กินข้าวนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวให้ดีจะหาย
ลูทีนแซดนะคะลูทีนแซดนะคะ add ไลน์เข้ามาที่แอดเบนเลย
คุณอนุสรณ์บอกว่าทนายลุงป้ากินหรือยังนะครับตอนนี้คุณย่าอาชีพกำลังไปสั่งให้
ร้านมาบ่ มา
แสดงว่า
ได้กินกับบ้าน มาอย่างมาดีหลัง
ได้กินกับข้าวของคุณย่าอาชีพ แสดงว่าเพื่อนมีธุระนะครับ
แม่น
อ๋อนี่ค่อยเอาตักขปุ้นในเจ้าอยู่นี่นางเอกค่อยนี่
โอ้ยคือน่ารักมาหอมแก้มจาก
สวัสดีครับพี่นุ่มนิ่มครับ
สิมาหอมแก้มกันอย่างอยู่นี่มันละอายคน จะให้พี่กินเป็นหม้อคุณบอก
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ